สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็มาเจอขบวนช้างนะครับ ไปไหนกันเนาะวันนี้นะครับเดินทางไปคันไหนกันนะครับเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ครับผมเนาะ นี่ก็มาอีกแล้วนะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับพ่อปู่ทองเรานะครับพ่อปู่ ทองใบนะครับพ่อปู่ทองใบนะครับสงสัยจะไปแห่งานกฐินแน่นอนเลยครับนี่ครับแต่งตัวสวยงามเลยงามมากๆเลยนะครับวันนี้ครับผมเนาะ พอดีเดินผ่านน้องลักกี้พอดีเลยนะครับวันนี้ ครับพ่อปู่ทองใบนะครับสง่างามมากเลยนะครับ โอ้ยเชือกหนึ่งนะครับดูนู่นครับ ตัวนี้ก็สวยไม่เบาเหมือนกันครับดูงาสวยงามมากเลยนะครับเนาะ มีแต่ช้างงาสวยๆเลยนะครับพ่อปู่ของเราก็จะสง่างามกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ไปงานกฐินกันนะครับไปงานกฐินกันนะครับ แต่ลักกี้ไม่ได้ไปด้วยนะครับน้องลักกี้ของเราไม่ได้ไปด้วยนะครับเนาะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับยืนอยู่ข้างๆนี้นะครับก็เดินผ่านนะ เส้นทางที่ลักกี้อยู่นะครับก็พอควานก็เห็นพอดีนะครับ <coughs> อยากไปกับเขาด้วยหรือเปล่านะครับลักกี้นะครับ <laughs> อยากไปกับเขาด้วยหรือเปล่านะครับเห็นเพื่อนๆเยอะเลยนะครับเป็นเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็พาลักกี้ออกเดินแล้วนะครับตอนนี้ครับเมื่อกี้เขามีขบวนนะครับไปแห่งานกฐินกันนะครับเมื่อกี้นะครับมีหลายเชือกเลยนะครับมี คุณปูทองใบนะครับแล้วก็ มีพลายเป๊ปซี่เนาะแล้วก็มี พลายเบนซ์นะครับผมก็หลายเชือกเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ ก็ออกเดินเส้นทางนี้นะครับตอนนี้ก็พาน้องลักกี้ออกเดินเล่นเมืองนะครับออกเดินเล่นเมืองนะครับเนาะ ตอนนี้พอเดินเล่นก็ตุนเสบียงมาด้วยเลยนะครับตุนเสบียงมาด้วยเลยนะครับ อยากไปกับเพื่อนๆด้วยหรือเปล่านะครับน้องลักกี้นะครับสงสัยอยากไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ไปด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ไปด้วยนะครับได้เห็นเพื่อนๆไปด้วยหลายเชือกเลยนะครับ มีหลายเชือกเลยนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับหลายเชือกเลยนะครับเมื่อกี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีเสบียงไปด้วยนะครับตุนเสบียงไปด้วยเลยนะครับน้องลักกี้นะครับ จะเดินถึงไหนนะครับวันนี้นะครับผม พาออกกำลังกายอีกแล้วนะครับตอนเช้าๆนะครับ เอาพาไปอาบน้ำด้วยนะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ได้เจอเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็พาน้องเดินเล่นก่อนนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เดินเล่นในศูนย์โคชศึกษานะครับ นี่ก็บริเวณศูนย์โคชศึกษานะครับ เป็นที่ออกกำลังกายก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นที่กว้างเนาะ ตอนนี้พ่อขวัญก็พาออกมาเดินเล่นนะครับ หลังจากที่เจอเพื่อนๆแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับเนาะ ไปทางไหนเนาะสาวสวยของเรานะครับ ออกไปแล้วนะครับ เดินเล่นตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับผมเนาะ อากาศไม่ร้อนด้วยนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เย็นสบายดีมากเลยนะครับ วันนี้ เดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้านะครับ อย่างสบายใจเลยนะครับ วันนี้นะครับเนาะ เป็นสถานที่ของศูนย์โคชศึกษานะครับ ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะครับช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ตอนเช้าๆด้วยนะครับตอนเช้าๆด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีนะครับตอนสายๆนู่นนะครับ ถึงจะมี นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับ มาชมนะครับ เข้ามาดู ช้างแสดงนะครับ นี่ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ ผม อยู่ในศูนย์โคชศึกษาที่มากราบไหว้บูชานะครับ นี่ก็พาน้องลักกี้เดินเล่นนะครับ ไปแล้วนู่นครับผม ไปหากินน้ำก่อนนะครับ เดินเล่นเสร็จกินน้ำก่อนนะครับ บริเวณนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาเที่ยวได้ครับ เข้ามาชมได้ด้วยนะครับเนาะ รู้ทันทีเลยครับว่าจะไปกินน้ำตรงไหนนะครับเมื่อวานก็พาไปกินตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณของศูนย์ทดศึกษาครับ เดี๋ยวให้น้องลักกี้นะครับ ไปไหนแล้วนะครับ ดู ได้ยินเพื่อนๆนะครับ เรียกร้องหาเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม